ในอัลบั้ม Star Voice เนี่ยครับมีศิลปิน
ครับ
The Star ทั้งหมดเจ็ดคนนะครับอ่าอยากรู้ว่ามีใครบ้างครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
มีใครบ้างในอัลบั้ม
ใช่
เพิ่มอีกนิด ไหมพี่
The Star Voice
ใครเป็นคนแต่งเพลงบ้าง
เฮ้ยไม่ไม่ยากไป
อ๋อ
ยากไปเหรอพี่
ยากไปไหมนะคะอ่ะมาละนะคะสายนี้คุยกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอย้ำก่อนว่าพอรับสายปุ๊บต้องทักทายสองหนุ่มก่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อ
เขาทะเลาะกันหรือเปล่าพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โอ้
โอ้โห แสดงว่าเจอเจอสายเด็ดละ สายเด็ดละอ่ะให้ให้น้องแนะนำตัวหน่อยละกันชื่อน้องอะไรคะ
ครับ
น้องหญิง น้องหญิงทักทายพี่รุจแล้วก็พี่ดิวหน่อยเร็ว ไม่ฟังเลยน้องหญิงคะ น้องหญิงทักทายพี่รุจแล้วก็พี่ดิวหน่อยเร็วคลั่งไคล้กรี๊ดอย่างเดียว
ครับ อ่ะผมว่าผมว่าตอบคำถามเลยเลยแล้วกันเนาะ
ให้ เออตอบตอบคำถามไปดีกว่าเพราะว่าจะกรี๊ดกันสักสนานซะเหลือเกิน
นะครับ อ่าให้ตอบคำถามนะไม่ต้องกรี๊ดนะครับน้องโอเค
น้องหญิงคะน้องหญิงฟังคำถามนะ โอเคค่ะ
ครับผมคำถามนะครับอัลบั้ม Star Voice นะครับมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับมี The Star ทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ ใช่ครับมีอยากรู้ว่ามีใครบ้างครับไล่ให้ฟังหน่อยได้ไหม อีกคนนึง
อ้าวอ้าวอ้าวอีกคนนึงค่ะ อีกคนนึง
เฮ้ย
ฟะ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  ฟะฟะ
For fun for fun for fun for fun
ฟลุก
โอเค
โอเคนะคะถูกต้องเลย
ถูกถูกต้องครับ
โอ้โห
เหนื่อยแทนนะฮะ
แหมกว่ากว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ
ครับ
ขอบคุณน้องหญิงมากๆเลยนะคะ
ครับ
มีอะไรฝากถึงพี่พี่รุจแล้วก็พี่ดิวหน่อยไหม
โอ้ขอบคุณครับ
โอเค เอาเป็นว่ารู้เรื่องแล้ว โอ้โห แต่ละคนนี่แหมบอกว่าคลั่งไคล้เกินไปพอดีวันนี้วันวันธรรมดานี่ไงมาไม่ได้
อ่า
ถ้าเกิดว่ามาในช่วงของเสาร์อาทิตย์เนี่ยสตูดิโอของเราอาจจะแตกก็ได้เหมือนกัน เพราะแฟนคลับเยอะจริงๆนะคะหลายๆคนฝากฝากถามเข้ามาไอ้ฝากฝากผลงานแล้วก็ฝากอัลบั้มกันด้วยละกันนะคะ
ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์ก่อนเลยครับ
อ่าได้ได้
ก็ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเราจะไปเยี่ยมแผนเทปกันที่ร้านร้านหนึ่งเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมกับพี่รุจก็จะไป
อ๋อค่ะ
แจกอะไร
ลายเซ็นที่นั่น
อ่าไปแจกลายแทงกันที่นั่น
อะไร
ไม่ใช่ครับลายเซ็น
นะ
<laughs> ค่ะ
ก็เอ่อนอกจากนั้นนะครับก็คือฝากเรื่องของ The Star ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่
The Star นะครับแล้วก็อัลบั้ม
อ่า
The Star Voice ของเราเอ้ยอัลบั้มอัลบั้ม Star Voice ของเราด้วยนะครับซึ่งพวกเราก็เต็มที่กับงานนี้จริงๆนะครับแล้วก็
Star Boy เนี่ย
ค่ะ
ส่วนอัลบั้มเดี่ยวเนี่ยก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าจะมีของดิวจะมีของรุจหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราติดตามครับ
อืม ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วแล้ววิธีการโหลดย้ำอีกทีละกันโหลดเพลง
ครับผม ดอกจันหนึ่งสองสามกดรหัส
สองสาม
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ของผมนะครับแล้ว
ศิลปิน อ่า
ค่ะ
ก็ของดิวก็เป็น
ศูนย์หนึ่งสามสองครับ
ศูนย์หนึ่งสามสองนะครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดแฟนคลับที่เขาสนใจหรืออาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่ว่าชอบเนี่ยอยากติดตามผลงานของรุจและก็ดิวต้องติดตามช่องทางไหนบ้างเนี่ย
อ่าเว็บไซต์เลยครับดิว
อ่าแน่นอนหลักๆเป็นเว็บไซต์ the star dot gmember dot com ครับก็จะมีผลงานของพวกเรา
อ่า อันนี้มีหมดเลย
The Star อัปเดตกัน
ใช่ครับ
อ๋อรวมหมด
ตลอดเลย
แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าเว็บไซต์ส่วนตัวนะ
เลย
ใช่ครับ
ครับก็จะเป็นของดิวคือ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวเดอะสตาร์ห้า
ช้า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 ๆ
ดอทคอมครับ
เรียวนะเขามีเขามีสองเมลนะ
เผื่อว่ามีคนเขียนอยู่นะ หรอ
ฮะ
สอง
จริงนี่
สองเว็บ
เว็บแรกคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม ครับ
ค่ะ
อีกเว็บหนึ่งคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวเดอะสตาร์ ดอท คอม ครับ
ค่ะส่วนรุจล่ะคะ
ถ้าหลายก็จำได้นะของผมมีอยู่อันเดียวครับผมก็คือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท สุภรุต ดอท คอม
สุภรุต ดอท คอม ใช่ไหม
ครับผม
อ่านะคะ ก็สามารถติดตามแล้วกันใครอยากจะติดตามผลงานของทั้งหนุ่มรุจและก็หนุ่มดิวเดอะสตาร์นะคะให้ฝากอะไรที่เป็นคำพูดหวานๆเอาใจชาว GREEDS เอฟ เอ็ม หน่อยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าน้องๆหลายต่อหลายคนไม่ได้มาวันนี้อาจจะอดแหมได้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตหน้าจอคอมไอจอจอคอมพิวเตอร์จอมือถือก็ว่ากันไปส่วนใครที่ไม่ได้ดูนี่สิอดแย่เลยให้ฝากหน่อยแล้วกันฝากอัลบั้มแล้วก็ฝากชาว GREEDS ด้วย
ครับผมก็ สำหรับน้องๆนะครับหรือว่าพี่ๆหรือว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนของ GREEDS เอฟ เอ็ม นะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยรับรองว่าพี่ๆทุกคนนะครับดีใจดีนะฮะแล้วก็เปิดเพลงของ
ใช่
The Star ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องดิวนะครับหรือว่าเป็น
อ่า
หรือว่า
ผมนะครับหรือว่าเป็นใครก็ตามที่เราอาจจะไม่ได้มาในวันนี้
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็คือแฟนคลับของ The Star ด้วยกันนะครับก็หวังว่าเราทุกคนนะครับจะขอเพลงนะครับแล้วก็หมุนมาที่คลื่น
ใช่
GREEDS เอฟเอ็ม
เรื่อง
บ่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เจอพวกเราอีกต่อไป
ครับผม
นะคะแน่นอน
รักพวกเรา The Star รัก GREEDS เอฟ เอ็ม ด้วยครับ
โอ้โห ชอบประโยคนี้แหละนะคะเอาเป็นว่าโอกาสหน้าถ้าเผื่อว่ามีมีโอกาสได้มา campus หรือว่า meet and greet อะไรก็ว่ากันไปเนาะเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสนะคะอาจจะได้ใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะวันนี้ก็ถือว่าพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าติดตามผลงานก็ขอกันได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อย่าลืม The Star หกใช่ไหมวันเสาร์ที่
วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ค่ะก็ไปสมัครแล้วกันใครที่อยากจะเป็นแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนรุจเหมือนดิวแล้วก็เดอะสตาร์คนอื่นๆอย่างบี้อะไรเงี้ยเขาก็ดังค้างฟ้ากันไปเรียบร้อยใช่ไหมโอเคนะคะขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีเพลงของ The Star ในอัลบั้ม The Star Voice มาฝากกันด้วยนะคะ
แต่ละนาทีที่ฉันต้องอยู่ เธอคงไม่รู้มันยากเหลือเกิน เมื่อเธอไปมีรักใหม่ ต้องบอกตัวเองให้ฝืนหายใจ กอดเก็บความช้ำเอาไว้ทุกวัน จนชินกับความเดียวดายแค่เธอ ย้อนมา กับคำว่าเสียใจ มันพอหรือไงลบล้างที่ฉันต้องเจอ สิ่งที่เธอทำกันมายกโทษให้เธอได้ไหม อยากตอบเธอกลับด้วยหนึ่งคำถาม ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม กี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วแล้วจนไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต่อคงไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันเจ็บแล้วจำ ต่อให้แววตาคู่นั้นของเธอ ที่เจอวันนี้จะเหมือนรักผิด และดูจริงใจทุกอย่าง แต่อดนึกถึงไม่ได้จริงๆภาพเธอวันนั้นที่ทิ้งกันไป ไม่มองกลับมาสักครั้งแค่เธอย้อนมา กับคำว่าเสียใจ มันพอหรือไงลบล้างที่ฉันต้องเจอ สิ่งที่เธอทำกันมายกโทษให้เธอได้ไหม อยากตอบเธอกลับด้วยหนึ่งคำถาม ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม กี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วแล้วจนไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต่อคงไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันเจ็บแล้วจำ ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหม ตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม กี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหม แล้วและจนไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต่อคงไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันเจ็บแล้วจำ เข้าใจไหมเธอ คนมันเจ็บแล้วจำ